มาสกัดเป็นน้ำหอมมาเป็นรูปแบบฟีโรโมนโทษนะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบนี้คือกลิ่นว่านดอกทองเลยเวลาเอามาสกัดออกมา เสร็จแล้วก็เราก็มาทำเป็น day cream night cream ตัวนี้ แต่ที่ได้ตัวนี้ที่อาจารย์บอกตัวนี้เป็นครีมพิษงู ตัวนี้เป็นครีมพิษงูที่บอกแล้วก็บัวหิมะ แล้วก็เกลือทิเบตหรือเกลือแขกนี่แหละอยู่ในกระปุกเดียวกัน2 วันรู้เรื่องเลย รู้เรื่อง2 วัน ใช้แล้วเนี่ยอาจารย์ใช้วันที่10วันที่12จะเพิ่งมาทำบริษัทนี้ได้12 วัน มาลองใช้ดูของอาต้อย2 วันรู้เรื่องเลย ครีมทาหน้า2 วันรู้เรื่องเลย เป็นครีมจากบัวหิมะทิเบต แล้วก็เป็นตัว เกลือแขกหรือเกลือฮิมาลัน แล้วก็จะมี ตัวเป็นบัวหิมะ ครบ3 อย่างแล้วก็ทำรูปแบบโปรตีนสกัดในรูปแบบเปปไทด์ทำเลียนแบบพิษงู เพราะนั้นคุณทาแป๊บเดียวคุณรู้เรื่องเลย ได้ผลเร็วมาก
มัน
หนู
สรรพคุณมันคืออะไรคะ
สรรพคุณคือทำให้สิวฝ้าหน้ากระแล้วก็เพิ่มเนื้อขึ้นแล้วก็ผลัดเซลล์ผิว ได้อย่างรวดเร็วแต่ไม่เป็นขุยนะ นี่ลอง test ดู ดีมาก หนูดมดูหนูจะคุ้นๆว่าถ้าหนูเคยใช้ครีมดาราหนูจะคุ้นว่าเป็นครีมของใคร คุ้นไหม ครีมของโก้ เคยใช้ครีมโก้ธีรศักดิ์ไหมฮะ
ไม่เคยแต่เห็นหน้าเขาก็
ลอง ถ้าดมครีมแล้วจะรู้นี่เป็นครีมเดียวกับโก้เลย แต่ว่าตัวนี้ดีกว่าเพราะมันมีเกลือมีเกลือฮิมาลันเป็นเกลือแขก แล้วก็มีส่วนผสมของตัวบัวหิมะด้วย อยากจะให้ gift set ไปลองใช้ดูใน gift set เตรียมให้หรือยังเอามาลองใช้ดู
อันนี้เหรอ
ให้หมดเลย ใช่ ก็เนี่ยชื่อตามนี้เลยเนี่ย Amazon Buster White
อืม
แล้วราคาไม่แพง
ไอ้ที่ป้ายผู้หญิงแล้วชอบเลยมีไหม
คือตามสรรพคุณจริงๆเนี่ยใช่ไหม
ทุกวันนี้ก็ชอบไปทั้งประเทศแล้วค่ะ
อย่าให้หมดเลยลูกเอาไปลองใช้ดู
อย่างเออป้ายแป๊บเนี้ย เดินตามเลย
ลองดมนี้อันนี้เป็นน้ำหอมว่านดอกทอง
ปกติเราขายที่ไหนปกติเรา
ลองดมนี้เป็นอันนี้สกัดจากว่านดอกทอง
ตอนนี้ก็
ดอกทองที่สมัยก่อนตามหน้าสถานบันเทิงอาบนวดของพ่อปู่ก็เรียกผู้ชายเข้าร้าน แล้วไม่ทำอะไร เนี่ยอารับรองทา2 วันรู้เรื่องรับประกันเพราะว่าอาเป็นคนที่เราทาแล้วทาคนรู้ว่าเราหายเลยไหม
อะไรนี่เหรอ
ตัวนี้นี่เอาให้ชุดหนึงให้อาเศรษฐาด้วย
โอ้
ชุดหนึ่งให้ไปลองใช้
ได้ใช้แน่
ใส่ถุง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 แยกแล้วบอกแม่เขาอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
ลูกมันจะไปไหนล่ะ
คุณแม่
ใช้ดีอาจริงใช้2 วันรู้เรื่องเลยเพราะอาจะรู้นี่ว่ามันเร็วมากแล้วมันได้ผลเร็วมาก ให้ได้ผลเร็วเช้าเย็น
เอาแล้วเกิดจะไปซื้อที่ไหนอะ
ถ้าเกิดจะซื้อเพิ่มเขาถามว่าจะซื้อเพิ่มที่ไหนให้นำบัตรพี่นุชให้นำบัตรหน่อยให้โทรหาพี่นุชเลย ดีใช้ดีมากคนใช้10ตัวที่12
ใช้ดีมาก โอ้โห การเปิดก็ต้องทำ
อันนี้มีมาพิษงูต่างๆเลยเอาไปใช้ ประมาณ10 นาทีรู้เรื่องเลยเพราะว่าอาออกทีวีพวกบางที makeup ไม่ติดเพราะบางทีเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผิว
คุณแม่มีเสื้อโบ ไม่ได้ตามสิ
เอาใส่เสื้อ โอ้โหให้อย่างดีเลยแจกกัน
แจกกันเลย แล้ว
ขวัญใจคุณแม่หนู
ไม่สินค้าก็เพิ่งเปิดตัวมาไงบริขายดีที่เมืองจีนแต่คนไทยไม่รู้จัก
ตั้งแต่รายการมาตามนัดนะคะคุณอา
คนไทยไม่รู้จัก
ฝาหนูอ้อฝาแล้วเนาะ
นะลองใช้ดู
อ่า
เนี่ยตัวนี้ลูกเดี๋ยวจะให้ดู
กลับเรียนถ่ายรูป
ได้ได้
ไอตัวนี้เป็นครีมวีนัส
เป็นอาหารอาหารเสริมค่ะอาหารเสริมไม่ใช่ครีม
ไม่ใช่อาหารเสริมวีนัส กับสิ่งของเราจะไม่มีเหม็นคาวด้วยต่างๆแล้วมันจะสะอาดมากแล้วก็ อกมาตรงนั้นมีมะตูม
นี่กินได้ไหมเนี่ย
แล้ว
เอาเป็นตัวผู้นะคะคุณอา
ถ้ามันจะช่วยเรื่องต่างๆแล้วตรงนี้ลงผิว เขาเขียนว่ากามาสุตราคืออะไรรูปรสกลิ่นสีเสียงที่สมบูรณ์แบบ
แล้วมันทำจากพิษงูจริงป่ะ
เพราะฉะนั้น ทาผิวลงไปบีบีไว้ตรงนี้หอมแล้วมีกลิ่นหอมสกัดจากว่านดอกทอง ทาตัวตัวนี้ไปลงตัวลูกเอาให้สวยเลย สีเขียวเป็นดีท็อกซ์
ให้มันไปเร็ว
ตัวนี้ตื่นเช้ามามวลหนูจะลกออกมา2 เท่า จริงๆแล้วมันระบายมันอ๋อรส เป็น ตัวนี้ เป็นรังนก
โอ้โหกลัวไม่ครบ
เป็นทาตัวรังนกทาตัว
กลัวไม่ครบใช่ไหม
ดีเป็นรสที่สุด สบู่ใบพุทราตามตำราอัลกุรอานของอิสลาม เพื่อมาศึกษาแล้วมันแก้เกี่ยวพวกเชื้อโรคเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆได้ปรากฏเรามาทาพอเราใช้ร่างกายปุ๊บมันเกลี้ยงออกแล้วมันพิษภัยออกแล้วมีสิวต่างๆในจุดรับหรือจุดด่างดำต่างมันหายเกลี้ยงเลย
แต่หน้าเขาเด้งมากเลย หน้าเขาเด้ง
ใช้ดีมากถ้ามีสิวที่หลังอยู่หรือว่ามี
อ่ะ
บอกเลยว่ามันหายหมดเลย
ลูกขาลูกขา มาถ่ายรูปพี่เขาหน่อย
มา